ใจอ่ะโว้ยน้ำมูก เดี๋ยวต้องดูดน้ำมูกแล้วให้ป๊าป๊าดูดให้ โอ้โห เอาเลยลูก จาย่าอยากเอาอะไรจาย่าเอาเลยลูก จาย่าอยากเอาอะไรจาย่าหยิบเลย จาย่าคนสวยสั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะอุ้ยจะเก้าเก้าเก้าบวกแล้วนะ
อุ้ยมีคนบอกว่าคอลลาเจนพี่กินดีมากหน้าไม่โทรมเลย
ขอบคุณค่ะคอลลาเจนเนี่ยเจ็ดวันผิวลื่นเลยนะ คอลลาเจนกลูต้าพวกเนี้ยเจ็ดวันคือผิวลื่นเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากลองลองเลยใครที่อยากจะให้มันเห็นผลเรื่องผิวอย่างเดียวเลยไม่เอาภูมิคุ้มกันนะ เอาตะกร้าที่สองตะกร้าที่สองเนี่ยเจนซีคู่เนี่ยได้ทั้งกลูต้าและคอลลาเจนเนี่ยอันนี้จะเป็นสำหรับ เขาเรียกว่า งานผิว นะคะงานผิวเอาตะกร้าที่สองนะคะใครกำลังมองหาอาหารเสริมผิวนะคะตะกร้าที่สองอันนี้ตอบโจทย์ส่วนใครที่อยากกินไฟเบอร์แบบเจนนี่เนาะไฟเบอร์เจนนี่เลยพี่ๆเป็นผงผักนะคะดีมากๆดีมากๆไอ้ล่ะ ไอ้ล่ะเอาหมันเที่ยวได้ไหมอะนะคะ ถ้าเป็นสิวพี่แนะนำให้กินตะกร้าที่สี่ ตะกร้าสุดท้ายเนี่ยสำหรับคนเป็นสิวบีขึ้นส้มเจนจัมโบ้หน่อยสำหรับคนให้นมลูกให้นมลูกกินได้แค่ตะกร้าจัมโบ้นะคะกินได้แค่ส้มเจนอย่างเดียวให้นมลูกเอาตะกร้าส้มเจนห่อเบลเลอร์เทอร์แบบนี้ไปนี่ให้นมลูกนะคะทุกคนในนี้ลูกค้าจะมีของอยู่ข้างในหกสิบซองพี่ๆกินไปเลยสองเดือนนะคะได้ภูมิคุ้มกันเลี้ยงลูกอารมณ์ดีได้ความ
ได้ค่ะ
fresh สดชื่นไม่โทรมแล้วมี zinc ที่ช่วยพวกรอยสิวและช่วยเรื่องสิวด้วยอันนี้สำหรับคนที่ให้นมลูกนะคะเดี๋ยวหนูจะย้ายตะกร้าส้มเจนไปอยู่หลังล่างสุด
แม่เมื่อคืนจาย่านอนกับใคร
นอนกับเจนนี่แต่ว่าพี่เลี้ยงต้องมากล่อมสรุป อ่ะ โอเคตอนนี้นะถ้าให้นมลูกกินได้แค่ตะกร้าจัมโบ้ลดไว้ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใครอยากทานไฟเบอร์นะคะปักหมุดไว้ให้แล้วตอนนี้นะไฟเบอร์ตะกร้าฮอตมากตอนนี้ราคาอยู่ที่สองเจ็ดศูนย์แล้วนะทุกคนอีกไม่นานจะเด้งกลับเป็นสามร้อยแล้วนะคะช้าอดหมดเลยนะคะ ช้าอดหมดเลยนะคะ ใจอ่ะ วายวายวาย มีชายิวไหมคะชายิว เดี๋ยวต้องถามป๊าป๊า ว่ามีหรือเปล่า ถ้ามีสิวกินตะกร้าไหน มีสิวนะคะให้เป็นตะกร้าที่สองเลยลูกค้า ถ้าอยากได้งานผิวตะกร้าสี่นะคะอยากได้เรื่องภูมิคุ้มกันด้วยคอลลาเจนด้วยตะกร้าที่สามนะคะตะกร้าที่หนึ่งสำหรับไฟเบอร์เนาะคนกินเยอะหยุดไม่ได้ห้ามตัวเองไม่ได้ต้องกินไฟเบอร์ใช่ไหมจาย่าหนึ่งซองนะคะเช้ามาเข้าห้องน้ำรอบเดียวถ่ายทุกคนแน่นอนแล้วก็ไม่ปวดบิดด้วยนะคะใครอยากลองกินกินได้เลยตัวนี้นะคะกินได้เลยนะคะตัวนี้มีผักผลไม้สามสิบสามชนิดด้วยกันนะคะสามสิบสามชนิดด้วยกันในนี้นะคะเอาไปเลยสิบห้าซองบวกสิบห้าซองเป็นสามสิบซองกินยาวๆหนึ่งเดือน หนึ่งเดือน แม่ แม่ตาแม่ แม่ แม่จ๋า แม่เก๋อ อะแม่เก๋อแม่ แม่ จาย่ายิ้มหวานเจี๊ยบขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอาจาย่าอยากเล่นใช่ไหม อืม จาย่ายิ้มเก่งขอบคุณค่ะยิ้มหวานมากทุกคนยิ้มเก่งมากเร็วๆนะทุกคนเดี๋ยวเจนนี่จะต้องไป ที่ อะไรนะศูนย์สิริกิติ์ ขอกลูต้าสามกระปุกหน่อยกลูต้าสามกระปุกเหรอ เดี๋ยวพี่คิดโปรแป๊บหนึ่งนะว่าจะเหลือเท่าไหร่ อืม สามกระปุก ยี่สิบบ้านพอนะ มีจริงๆหรอมีคนอยากได้กลูต้าสามกระปุกจริงๆหรอ กลูต้านี้จะเป็นกลูต้าหอมนะมีซิงค์ด้วยสิวผิวได้หมดเลย เฮิม เดี๋ยวลองก่อนนะคะว่า ยี่สิบบ้านจะเป็นยังไง ตอนนี้เนาะสามกระปุกเนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบ บาท งั้น ใครกดทันนะ เอาไปเลยที่ สามกระปุกกินได้สองเดือนนะทุกคน อ่ะหนูให้สุดๆเลย สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ กินได้สองเดือนนะ สี่ร้อยห้าสิบบาท ราคามาแล้วขอยี่สิบออเดอร์ ยี่สิบท่านที่มีสิวและอยากเปลี่ยนผิวของตัวเอง ถ้าพี่อยากเร่งด่วนพี่กินวันละสองแคป ถ้าพี่ไม่รีบพี่กินแคปเดียวได้เลย นะคะ ถ้าไม่รีบกินแคปเดียวได้เลย ถ้าอยากเร่งด่วนวันละสองแคป นะคะ เอาไปเลย สี่ร้อยห้าสิบบาท กินยาวๆสองเดือนแล้วมาดูผิวตัวเองกันว่าดีไหม แล้วมาดูนะคะว่าผิวตัวเองดีขึ้นไหม กลูต้าจะมีความหอมนะแป้วหยิบให้หน่อยค่ะ จะมีความหอม จะมีความเป็นสีแดง แล้วก็จะมีความเป็นแบบ แคปซูลเล็กๆ ทานง่ายนะคะ ใครกดทานเอาไปเลย ใครกดทานเอาไปเลย กลูต้าโปรสองเดือน กินแล้วต้องกินยาวๆสองเดือนนะคะ กินแล้วต้องกินยาวๆสองเดือน จะมากินเดือนเดียวไม่ได้นะ ตะกร้าฮอตแล้ว ใครยืนยันก่อนได้ก่อนนะพี่ๆยี่สิบบ้าน ยี่สิบออเดอร์ เหลือสิบเจ็ดบ้าน หนึ่งแคปมียี่สิบเม็ดนะคะ เอ้ย หนึ่งกล่องมียี่สิบแคปนะคะ หนึ่งกล่องมียี่สิบแคป เหลือสิบห้าบ้าน ขอคนอยากเปลี่ยนผิวเลย ถ้าคุณต้องการกินวันละสองเม็ด อันนี้กินได้หนึ่งเดือน เซตนี้ ถ้าคุณรีบๆเลย งานรีบกินได้หนึ่งเดือน ไม่รีบกินได้สองเดือน พี่ๆเป็นคนเลือกเองเลยว่าตัวเองรีบหรือไม่รีบนะคะ ตอนนี้นะคะ โปรสองเดือนมาแล้วนะ ให้ไปเลย สี่ร้อยห้าสิบบาท กดได้ สามร้อยเก้าสิบบาท ตัวนี้มีซิงค์ ถ้าคุณมีสิวคุณไม่ต้องกังวล เหลือ สิบสาม ออเดอร์ค่ะ เยี่ยมไปเลย แม่เอากล่องของนาลี่ให้ดีกว่า นี่ หอมด้วยเหลือ สิบเอ็ด บ้านค่ะ น้องบีอันนี้แบตจะหมด สั่งแล้วค่ะ ให้นมบุตรกินได้แค่ส้มเจนตะกร้าที่ตะกร้าสุดท้ายเนาะ ส้มเจนตะกร้าสุดท้ายนะคะ ถ้าให้นมบุตรกินได้แค่ตะกร้าที่หกนะคะ ตัวนี้เป็นกลูต้าเปลี่ยนผิวนะคะ เป็นกลูต้าหอม กลูต้าแดงนะคะ ให้ไปโปรสองเดือนสำหรับคนไม่รีบ ใครรีบกินวันละสองแคป กินได้หนึ่งเดือนเหลือแปดบ้านค่ะ กลูต้าตัวนี้นะคะ สารสกัดเนี่ยก็จะมีไม่ว่าจะเป็นพวกกลูต้าไทโอน ไนอาซินาไมด์ โคเอนไซม์ คิว เท็น มีวิตามิน บี สาม วิตามินอ่า ขออภัยค่ะ มีวิตามิน บี สาม ถูกแล้ว แล้วก็มีพวก sea buckthorn เมล็ดองุ่น เม็ดแฟลกใดๆ คือทุกอย่างที่ใส่ไปอะเรื่องผิวหมดเลย ทุกอย่างที่ใส่ไปคือเรื่องผิวหมดเลย เพราะฉะนั้นนะคะพี่ๆ ตะกร้านี้ไม่ได้เปิดบ่อยนะ ถ้าหนูเปิดบ่อยอ่ะ หนูจะแบบกำไรน้อยมาก เพราะพอมันยิ่งขายเยอะ มันต้องยิ่งจัดโปรเยอะ อันนี้ไม่เปิดบ่อยนะคะ อันนี้เปิดให้ในไลฟ์นี้เพราะมีคนขอเมื่อกี้นะคะ ส้มเจนอ่ะขอสิบขวบขึ้นนะ วิตามินซีเนาะ กลูต้าให้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะใครทันเอาไปเลยถ้าทุกคนรีบเปลี่ยนผิวตัวเองนะ ทุกคนวันละสองแคปทุกคนอย่าลืมนะกลูต้าเป็นแคปซูลอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแคปซูลเนี่ย ดูดซึมไวที่สุดแล้วเหลือเก้าบ้านสุดท้ายค่ะ เก้าออเดอร์สุดท้ายที่ได้ซื้อกลูต้าโปรสองเดือน เก้าออเดอร์สุดท้ายเหลือเจ็ดออเดอร์สุดท้าย เจ็ดออเดอร์หอมด้วยพี่เปิดฝาดมได้เลยห้ามเคี้ยวนะคะกินกับน้ำกลืนได้เลย ห้ามเคี้ยวนะคะ ตายาค่ะ เฮ้ อุ้ย ให้ล่ะ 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 เหลือห้าบ้านสุดท้ายแล้วผิวขาวติดเหลืองก็ลองกินกลูต้าดูค่ะเพราะตอนนี้มีแอลกลูต้าไทโอนที่ทำให้สีผิวของเรามันจะมีความขออาวรนิดนึงนะคะกดได้เลยกดได้เลยยิ้มเก่งมากขอบคุณค่ะ อยากผิวหน้าดีผิวตัวดีนะคะต้องกินกลูต้านะคะกลูต้าเนี่ยในประเทศไทยมีเยอะมากลูกค้าลองหากินกันได้เลยของเจนนี่เนี่ยเพิ่งเปิดตัวมาได้ประมาณสามเดือนนะคะรีวิวตอนนี้ก็เยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นลองทานดูก็ได้หนึ่งแคปมียี่สิบเอ่อหนึ่งกล่องมียี่สิบแคปนะคะเป็นแคปซูลเนี่ยดูดซึมไวแล้วก็เห็นผลไวกว่าแบบเป็นชงอีกนะอันนี้จากคนกินจริงๆแล้วเรารู้จริงๆเหลือสี่ออเดอร์สุดท้ายค่ะ โปรสองเดือนกลูต้าเหลือสี่ออเดอร์สุดท้ายช้าอดหมดแล้วนะคะสี่ออเดอร์สุดท้ายนะคะอย่ามัวแต่ลังเลกินก่อนสวยก่อนส่งของให้วันนี้ตอนเย็นเลยส่งของวันนี้ตอนเย็นเลยนะคะได้ไหมคะ ส่งของวันนี้ตอนเย็นเลยได้ไหมคะ ฮะเอาวันนี้เลยวันนี้ตอนเย็นนะ ฮะ อากาต่อไปต้องไลฟ์สดเก่งๆนะอยู่กับมามีแบบนี้เห็นทุกวันนะต่อไปต้องไลฟ์เก่งๆนะกะ นะกะ อ่ะค่ะโอเค เก่งมากค่ะ กูต้า แม่ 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 อยากได้ไฟเบอร์ซื้อไฟเบอร์เลยค่ะอยากได้กลูต้าซื้อกลูต้านะคะกลูต้าเหลือสองบ้านสุดท้าย โปรกลูต้าสองเดือนสามกล่องน้องบีหยิบให้พี่อีกสามกล่องหน่อยค่ะเหลือสองบ้านสุดท้าย อุ้ยวันนี้วันเกิดใครอ่ะวันนี้ใครหกเดือนอ่ะ หนูไง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you บู มีเป็นกล่องไหมคะ นี่
มีอยู่ที่น้อง
ลูกค้ามีมีกล่องใหม่ไหม หมดหมดเด็กแล้วเหรอ
ไม่เอาไปใช่ไหม
อ่ะทุกคนได้ไปสามกระปุกแบบนี้ ถ้ารีบกินวันละสองแคปกินได้เดือนหนึ่งถ้าไม่รีบวันละหนึ่งแคปกินได้สองเดือนง่ายๆเลยตัดสินใจง่ายๆนะคะถ้าไม่รีบต้องใช้ผิวไม่ได้จะแบบอยากขาวไวอะไรขนาดนั้นก็ก็ไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะคะทานได้เลยนี่กล่องจะเป็นอย่างนี้ นะคะนี่ตึง ตึง ตึง แล้วก็ตึง ได้เยอะไปสามกล่องแบบนี้ กินไปเลยเกอกินไปเลยกินไปเลยเอยกินไปเลยกินไปเลยกินไปเลย อากา แม่ แม่
ทำไมพี่ยิวไม่พูดเลยคะ
ยิวพูดบ้างสิ แม่ ปักหมุดให้แล้วนะกูต้าปักหมุดให้แล้วให้สี่ร้อยห้าสิบ ตอนนี้ลูกค้ากดได้ สี่ร้อยยี่
ช่วยให้สิวแห้งลงด้วยไหมคะ
อุ้ยช่วยเลยค่ะเพราะตัวนี้มีซิงค์กลูต้าของเจนนี่มีซิงค์นะคะเพราะฉะนั้นใครมีสิวกินได้เลยและถ้าอยากเห็นผลดีมากให้กินกับส้มเจนเพราะส้มเจนเป็นวิตซีจะดูดซึมได้ดียิ่งขึ้นและส้มเจนเองก็มีซิงค์เหมือนกันนะคะใจยะคนจวยขอบคุณค่ะ
ถ้ากินกระปุกเดียวเห็นไหมคะ
ได้กระปุกเดียวมันก็จะมีความผิวลื่นผิวนุ่มนะคะแล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่กระปุกแรกแต่จะมาให้มันแบบเห็นผลชัดๆเนี่ยพี่แนะนำว่าให้กินต่อเนื่องเดือนถึงสองเดือนนะคะถ้าเราโอเคแล้วเราก็หยุดกินได้เลยอย่าลืมว่าเรากินในราคาหลักร้อยนะเราไม่ได้ไปฉีดในราคาหลักพันจะให้เห็นผลปึ้งปั้งขนาดนั้นมันเป็นไปไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะถ้าอยากเห็นผลให้ไวทำยังไงหนึ่งเลยกินเป็นประจำสองดื่มน้ำเยอะๆสามพักผ่อนเยอะๆสี่ไปไหนทากันแดดทาโลชั่นทาบำรุงมันต้องเป็นองค์ประกอบรวมที่แบบว่าหลายๆอย่างนะคะที่จะทำให้เราแบบว่าเห็นผลช้าเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองด้วยนะคะแต่ถ้าอยากไวจริงๆสามวันเจ็ดวันนั้นต้องไปฉีด
ตะกร้าสามให้นมลูกกินได้ไหมคะ
ให้นมลูกกินได้แค่ตะกร้าที่หกค่ะ
ตะกร้าสามก็กินได้แค่ส้มเจนนะคะ
ใช่ซื้อซื้อไปก็กินได้แค่ส้มเพราะฉะนั้นเอาตะกร้าหกไปดีกว่าถ้าให้นมลูกนะคะหรือใครที่ทานเยอะนะคะอยากกลับมาสวยใสคุณแม่หลังคลอดเนาะคุณแม่หลังคลอดหยุดให้นมแล้วใช่ไหมถ้าคุณหยุดให้นมแล้วคุณต้องกินไฟเบอร์เจนนี่วันนี้หนึ่งแถมหนึ่ง สามสิบซองกินได้หนึ่งเดือนนะคะกินก่อนนอนเป็นประจำอย่างต่อเนื่องเช้ามาเข้าห้องน้ำรอบเดียวไม่ปวดบิดสวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกออเดอร์เลยตอนนี้จะแสนแล้วขอบคุณนะคะ เออเริ่มเบื่อแล้วเหรอลูกกึกกืออ่ะเบื่ออะยัง ฮะ
ไม่ใช่พี่ไอ้จาย่าติดพี่แง่พี่แง่ติดจาย่า
ต่างคนต่างติด พี่เจนกินตัวไหน อุ้ย พี่เจนกินทุกตัวที่บ้านอะลูก ของของตัวเองเนาะ เราจะขายของให้ดีให้เห็นผลเนี่ย เราก็ต้องกินให้ทุกคนเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของเรา ถ้าเราไม่กินแล้วเราก็อธิบายไม่ได้ เราก็โทรมอยู่เหมือนเดิม ลูกค้าที่ไหนจะมาซื้อของเรา ถูกไหมคะ อ่าไปไปไปพี่แงะไปไปไป เออค่ะแม่เข้าใจค่ะแม่ โอเค เบื่อแล้ว แม่เข้าใจแม่เข้าใจ เออ
จะเหนื่อยแล้วใช่ไหมคะ
ไปโรงเรียนค่ะ
อือหือเต็มรถ
ข้างในกี่ซองคะ
ตัวไหนคะ
ขอนี่ก่อน
น้องแบตบีแบตไม่เข้านะคะ
อ๋อ
ถ้าตัวไฟเบอร์สิบห้าซอง กายรีบมาหาแม่นะ รีบมาหาแม่นะ